วันนี้เราจะพามาแจกพิกัดของกินที่
Nippon Market นั่นเอง
ว่าที่เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็น premium food market ที่เหมือนยกแบบญี่ปุ่นไว้ที่นี่เลยพี่เฟิร์ส
ใช่ ใครที่ชอบญี่ปุ่นต้องมาเลยนะ
แม้เราเล็งไว้หลายอันแล้วพี่เฟิร์สแรกเราเล็งอะไรไว้ไหนบอกเขาไปสิเออไอติมมาเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไง
นี่ ไอติม อะ เดินนำแล้วหิวจัด
งงมาดิเดิมนำเนี่ยมันคือ Japan Tower เว้ยป้าคนน่ากินขอบคุณค่ะใหญ่มากชิมยังพี่เฟิร์สชิมพร้อมกัน
เลงไว้อะ อร่อยมาก แบบกินนมก็คือกินนมแบบฮอกไกโดสุดๆ
อืม
แบบเข้มข้นมาก ไม่รู้จะพูดยังไงมันอร่อย
อร่อยเมื่อกี้เราแอบเห็นอะไรอยู่ข้างๆอืม
ขนมเซมเบ้ที่ดังที่นี่ก็มีเหมือนกันนะ
ใช่คือเราเห็นเยอะมากในแบบคลิป TikTok หรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นขนมที่แบบเอาปลาหมึกมาแปะตรงแป้งใช่ไหมพี่เฟิร์สแล้วก็วนๆๆเป็นแผ่นใหญ่ๆใช่
ใช่ ยังไม่มีโอกาสได้ลองเลยเรามาลองกันที่นี่
น่ากินเวอร์
ใหญ่กว่าหน้าอีก
เอออยากกว่าหน้าอีกอะ
ใหญ่กว่าหน้าจริงๆ
ตอนนี้เขาทำอะมันหอมมากเลยทุกคนแบบมันหอมแบบ
สุดๆ
หอมซอสอะอืม
อร่อย
อืม อร่อย
ไป เราไปหาร้านต่อดีกว่า
เมื่อกี้เราแอบเห็นว่ามันมีไอ้นี่เฟิร์สเนี่ยเนี่ยเป็นอูด้งไม่ใช่อูด้งโอเด้งพูดอูด้งจนพูดอูด้งตามอ่ะ
โอเค
มันเป็นมันเป็นโอเด้งที่ทำสดใช่เป็นโอเด้งทำสดจะมาดูกัน
ที่นี่เขาจ่ายเงินที่เดียวนะ คือซื้อเราก็มาจ่ายนะจุดนี้จุดเดียวเลย
ก็คือน้ำซุปของเขาทุกคนจะมีสองแบบก็คือแบบโอซาก้ากับโตเกียวเมื่อกี้เขาบอกไปที่แบบขายดีจะเป็นแบบไหนนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ตามนี้เลยใช่ไหมคะ
อ่าแบบโอซาก้าจะเป็นแบบขายดีจะบอกว่าน้ำซุปเขาว่าหอมมากเมื่อกี้เราเดินผ่านหลายรอบแล้วแล้วมันแบบกลิ่นมันตีขึ้นมาอย่างเงี้ยแบบหอมเวอร์รอก่อนกำลังต้มอยู่
แล้วเราก็ได้อูด้งมาแล้วนะนะ แล้วเขาก็มีจุดให้นั่งทานด้วยนะ อยู่ตรงนู้น
ไม่รู้เห็นอะไรแบบแบบแบบปะ
เห็นสีม่วง
เออเสียงม่วงอะไรแบบไม่รู้นู่นน่ะนู่นน่ะ
ๆเราไปดูกันก่อนไหมเห็นสีม่วงๆแต่ไกลอะพลาดไปไม่ได้นอกจากแบรนด์กูดดี้นั่นเอง ซึ่งกูดดี้เขามีให้เลือกเยอะมาก แล้วกิฟเขาก็คือแบบแน่นมาก
ใช่
เขาก็มี item ตั้งแต่เล็กกลางใหญ่ให้เราแบบ
เออจริงผมทุกรูปแบบ
เลือกสรรทรงใช่
คือไม่ว่าจะผมแบบไหนก็สามารถใช้กูดดี้ได้ทุกคน
ใช่นอกจากกูดดี้อะเราก็มีแบรนด์อื่นของ KNK ด้วยนะ ไปดูกันใน shelf นี้
เออใช่
อ่าเป็นเว็บบาทตัวเจ้าหญิงเล็กมินิเพิ่งเข้าเลยดูของเต็ม
ใช่
shelf เลยนะ ใครที่ตามหาที่นี่มีนะเพราะฉะนั้นแบบว่ารีบมาตำนะ
อืมใช่
เพราะของหมดเร็วมาก มีมีหลายรุ่นนะหวีหอมก็มีนะ ทุกคนมีครบทุกกลิ่นด้วยนะตอนนี้หวีหอม
เนี่ยยืนตรงนี้ได้กลิ่นเลยวีหอมอ่ะ
ใช่ นอกจากเว็บบาทกูดดี้แล้วก็ยังมีอีกนะทุกคน แล้วยังมีมานิแค่ร์แล้วก็ทาเวลบูทูใครจะไปญี่ปุ่นอ่ะ
อ่ามานี่แค เอาไปบ
มาเลยของจัดตรงนี้ทาเวลบูเขามีหมอนรองคออยู่ตรง
ใช่
shelf นี้ด้วยนะทุกคน มีสองรุ่นให้เลือก เพราะฉะนั้นรีบมาตามกันนะ เราจะปิดคลิปไม่ได้ถ้าเราไม่ได้กินทาโกะนะ
อืม
เพราะว่าทาโกะก็คือขึ้นชื่อว่าของญี่ปุ่นแท้ๆ เราได้มาแล้ว
เย้ป่ะสุดท้ายเราก็ขอฝาก Nippon Market เซ็นทรัลเวิลด์ชั้นสามไว้ด้วยนะทุกคน
ของกินเยอะมากต้องมานะ
ใช่ที่สำคัญก็มีสินค้าจาก KNK Store ด้วยนะ
ใครตามหารุ่นไหนอยู่ที่นี่ก็มีนะรีบมา
ใช่ บาย